ใส่ลงไปครับ สอง หนึ่ง เข้าดีครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับผมนี่แล้วก็วันนี้ นี่เรามามาแปด ช่องแปดถุงนะครับผม วันนี้โคราชานจะ ผัดมาม่าใส่ไข่สูตรของโคราชานเองนะครับผมกินกับไข่ลวกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมปรุงก็จะมีไข่นะครับผมไข่นี่โคราชาน มีไข่ต้มด้วยแล้วก็จะผัดใส่ไข่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีพริกแดงข้าวมิ้นเกลือชูรสพริกป่นมะเขือเทศหอมหัวใหญ่มะนาว น้ำมันน้ำปลาแล้วก็นี่ซีอิ๊วขาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับครับผมเตรียมเครื่องก่อนนี่หอมหัวใหญ่ครับผม อืมนี่ อะไร เขือเทศครับผม นี่ ครับผม เอาเครื่องออกก่อนนะครับผม ไม่ได้เอาเครื่องนะครับ นี่โคราชันใช้สองยี่ห้อนะครับผมไวๆกับ มาม่าครับผม เส้นมันจะนุ่ม เครื่องไม่เอานะครับผมไม่ได้ใส่เครื่องนะครับเดี๋ยวโคราชันใช้ เป็นของเครื่องปรุงของโคราชันเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราลวกเส้นก่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลุกกันน้ำร้อนหรือยังครับ ร้อนเลยชมหนึ่งสองสามโอ้โหนี่ ใส่ลงไปครับ สอง สี่ หก โอ้ยแปด นี่ครับผม ลวกไปประมาณสองนาทีก็พอแล้วครับครับผมผ่านไปแล้วสองนาทีเดี๋ยวมาลูกกันครับ ว้าว โอ้โหกล้องได้แล้วได้แล้วกล้อง ถ้าเป็นเส้นแบบนี้มันจะอร่อยกว่าเส้นที่เราซื้อเส้น เปล่าๆนะครับผมเส้นตัวนี้มันจะนุ่มกว่า เอาละครับนี่ประมาณนี้ครับจะได้กินครับวางกระทะลงแล้วนะครับผม โอ้ถ้าฝนไม่ตกนี่จะทำเตาใหญ่แล้วแต่ก็ ใส่น้ำมันลงไปครับ เอาละพอแล้วรอน้ำมันร้อนก่อนครับครับผมน้ำมันร้อนแล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ตะกล้องตะกล้อง ใส่ข้าวมิ้นครับผม นี่มีพริกแดงครับผม โอ้ได้แล้วแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ครับผม ก็ใส่ไข่ครับผม หนึ่ง สอง สามครับผม ใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยเกลือนะครับนิดหน่อย ก็พริกป่นครับผม ซีอิ๊ว ขาว น้ำปลาครับ แล้วก็ ใส่มะนาวครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม หนึ่ง โขลกไข่ให้สุกก่อนนะครับ อืมไข่ สุกแล้วนะกล้องเฮ้ย นี่ ใส่ลงไปนะครับ โอ้โหตากล้องไข่ น่ากินไหมเอ่ยโอ้โหดู กล้องเฮ้ย มาต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่ครับผม น่ากินไหมเอ่ย ดู กล้อง น่ากินไหมครับนี่ไข่ไข่ไข่ อืม มาแล้วครับผม นี่ เอาละครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่แล้วก็ใกล้ๆซูมใกล้ๆดู นี่มีไข่ด้วยนะครับผม มา ขออนุญาตใช้มือนะครับอืม หนึบเลยนะครับคุณผู้ชม เหมาะอีลำเนื้อคุณผู้ชม มี กลิ่นหอมของขมิ้นหอมเจียวนะครับเนาะเรามาใส่ไข่ลงไปโอ้โห เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงมันนะครับผม ใช้เป็นเครื่องปรุงของครัวฉันเนี่ยอร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับผมอยู่ข้าวเราเช่นมัน เราไม่ต้องลวกไว้นะนี่ทิ้งไว้นานนะครับผมประมาณสองนาทีก็เอาแล้วมันจะนุ่มนะครับเช่นนี้ อืม เก็บไว้ให้ตากล้องนะครับผม เนี่ยตากล้องเนอะ มีอยู่มีอยู่ อืม เผ็ด เสียบอยู่ในตากล้องเนอะ อร่อยมากครับผมสูตรนี้ลองลองทำตามนะครับผมอร่อยมากครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณราชาด้วยนะครับสวัสดีครับ